คุณพ่อป่วยอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
ท่านเป็นอะไรฮะเต้ยจ๋า
อยู่ใน เป็นมะเร็งครับพี่แต่แล้วเจาะคอเขาพูดไม่ได้
อืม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 
ให้อาหารทางสายยาง
แล้วใครเป็นคน หาเงินดูแลคุณพ่อครับเนี่ย
บางทีผมก็ ไปออกบูธแว่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่างานไม่มีแล้วเพราะว่าโควิดนานๆทีก็มีส่งมอบรถ
อืม
ก็ได้เงินตรงนี้มาช่วยบ้าง
เต้ยจ๋าเต้ยขอเบอร์บัญชีหน่อย
ครับ
นะจ๊ะจะโอนตังไปให้ 3,000 บาทครับผม ไม่เป็นไรเต้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ ฝากดูแล คุณพ่อด้วยนะครับ
พี่ตั๊กจะช่วยเหรอครับ ผมก็ไม่อยากรบกวนนะครับพี่
ไม่เป็นไรเฮ้ยน้องไม่เป็นไร ให้คุณพ่อให้คุณพ่อ
ครับ พ่อฝากขอบ
อ่า ไม่ได้ให้หนู คุณพ่อ <laughs> ไม่ต้องไหว้ครับผมแข็งแรงแล้วฮะคุณพ่อคุณพ่อฟิตแล้วแข็งแรงแล้วฮะแม่จ๋าสวัสดีครับแม่ ลูกชายของคุณแม่ครับ
ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับคุณแม่โอ้
ค่ะ ขอบ
น่ารักมากๆเลย
รักมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณแม่สู้ๆนะแม่นะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ